สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่หมอชิดนะครับอยู่ชั้น 3 วันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมาเราก็มา ขึ้นรถ อีกบริษัทหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบการลองบริษัทนี้เป็นครั้งแรกที่ขึ้นนะชื่อว่าบริษัท Nex Express นะครับ Nex Express ตรงนี้เขาจะอยู่ที่เคาน์เตอร์ 24 นะครับ ราคา 232 บาทเนี่ยเดี๋ยวเราเดินออกไปชานชาลานะครับ ของ ภาคอีสานอยู่ชั้นบน อันนี้ก็จะเป็นแบบทาง มีร้านข้าวอยู่ด้านในไปเดี๋ยวออกไปด้านนอกกันดีกว่า <laughs> ตัวนี้เป็น <laughs> จุดที่คนมาใช้บริการจะคุ้นเคยนะเป็นสะพานข้าม นี่ด้านล่างก็มีรถเยอะแยะเลย ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกัน ไปดูบรรยากาศรู้สึกว่า Next <laughs> จะอยู่ฝั่งด้านนี้นะ ของเราจองผ่านออนไลน์มานะครับถ้าใครไม่ได้จองผ่านออนไลน์ก็มาซื้อที่เคาน์เตอร์ 24 นะแต่ว่าซันจองผ่านออนไลน์ผ่านทางเว็บมา จะขึ้นรถช่วงประมาณ 10 โมงเช้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะถึงโคราชเท่าไหร่เราจะลงที่เดอะมอลล์นครราชสีมานะครับเดี๋ยวพี่สาวก็จะมารับนะ อันนี้คือทางฝั่งที่จะลงไปของ Nex นะ เดี๋ยวเราลองให้ดู บรรยากาศทั้งหมด นี่ บรรยากาศของ หมอชิดตอนเช้านะครับตอนนี้ประมาณ 9 โมงเช้านะครับโล่งๆนะโล่งๆสบายๆ เดี๋ยวลองลงไปดูกันดีกว่า ก่อนที่จะ ไป บริษัท Nex Express ของเรา นี่ คนก็ไม่เยอะนะ เป็นช่วงเช้าคนก็ ยังพอมีเล็กๆน้อยๆนะครับด้านนั้นก็ เป็นของ เป็นของขนส่งนะ ยาวไปเลยเนี่ย เยอะมากของขนส่งหมดเลย แต่เมื่อตรงนี้คือสะพานที่เราลงมาเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ลงมาด้านล่าง อันนี้เวลาที่เราจะไปของขนส่งเราก็ไปขึ้นตรงนู้นน่ะมันจะมีแบบ ที่นั่งให้พักอะไรอยู่ในห้องแอร์นะ นี่ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นแบบทางที่มาเวลาที่เราเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับก็จะไปเข้าชานชาลาประมาณชานชาลาที่3ด้านนู้นนะครับ แล้วก็ให้เราเดินแบบ ตะล็อกแต๊กแต๊ก <laughs> ตะล็อกแต๊กแต๊กไปทางนี้ ไปขึ้นรถขสมก.ได้รถเมล์ อ๋ออันนี้กรุงเทพเชียงราย เป็นช่วงเช้านะก็จะ ยังไม่ค่อยมีรถยนต์ไม่ค่อยมีรถทัวร์อะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเดินออกไป ฝั่งของเราดีกว่าเฮ้ยนู่น อันนั้นกรุงเทพชัยภูมินะครับ เราต้องเดินไปประมาณแบบ เคาน์เตอร์ที่ ชานชาลาที่ประมาณ70กว่า ของโคราชจะอยู่นั้นกรุงเทพแพร่ อยากไปเที่ยวแพร่สักรอบหนึ่งอยู่นะ ตอนนั้นไปอ่ะก็ไปแบบนั่งรถไฟไปแต่ว่าอยากลองนั่งรถทัวร์ไปบ้าง นี่ เดี๋ยวเราเดิน รู้สึกว่าจะอยู่ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว นี่เอาอันนี้มันกรุงเทพสุรินทร์ ของ Nex เขามี กรุงเทพสุรินทร์ด้วยนะกรุงเทพสุรินทร์กรุงเทพบุรีรัมย์ว่านี้มั้ง นี่ โอ้ ด้านนั้นเป็นของ นครชัย21ของโคราชเหมือนกันครับนครชัย21อยู่68ถ้าของ Nex อยู่60ประมาณ64 66ประมาณนี้ เนี่ยรถ เดี๋ยวเราต้องรอก่อนนะเพราะว่าของเรารอบ10 โมงอันนี้เป็นกรุงเทพสุรินทร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นของโซนโคราชหมดเลยทุกคนถ้าฝั่งด้านหนึ่งก็จะเป็น Nex Express มีนครชัย21อันนี้จะเป็นเชิดชัยโคราชนะครับ VIP ถ้ามาดูฝั่งด้านนี้ด้านนี้จะเป็นแอร์โคราชพัฒนานะครับ เนี่ย เป็นโซนของนครราชสีมาหมดเลย เยอะมาก ตอนนี้มาถึงที่ นั่งเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งแบบนี้นะ Nex Express เดี๋ยวเราจะให้ดูที่นั่งอ๋อเขาจะเป็นแบบอุ้ยที่นั่งเหมือนแบบเกมโต๊ะ <laughs> เก้าอี้ gaming อ่ะ นี่ด้านข้างอ๋อนี่ มีอย่างนี้พับด้วย อ๋อ แล้วก็ ด้านข้าง ไหนอะมีอะไรบ้างก็จะประมาณนี้นะทุกคน เป็นแบบเบาะผ้า สวยดี เบาะเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นที่เก็บของ เหมือน ก็จะคล้ายๆกับเครื่องบินเนาะที่มีเก็บของด้านบนแต่ว่าอันนี้ เหมือนจะไม่มีที่ปิดนะก็คือเหมือนเก็บใส่เข้าไปใส่เข้าไปเลยแต่ว่าไม่ได้ปิดตึ๊บอะ เพราะว่าบางสายรถบางคันนะเขาจะมีแบบใส่เข้าไปแล้วก็ปิดเหมือนเครื่องบินเลยอันนี้ไม่มีปิด ด้านบนโอ้ด้านบนนี้เป็นแบบ มีเป็นไฟ เป็นช่องแอร์อะไรเงี้ย มีไฟส่วนตัว ด้านนี้ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์ ใส่น้ำที่ห้อยของแล้วก็ถุงมีเอกสาร safety ของ Nex อ๋ออันนี้ Nex ที่เรามานะอยู่ที่76นะของนครราชสีมาของสุรินทร์นะอยู่ประมาณของสุรินทร์อยู่66 68นะแต่ถ้าของนครราชสีมาอยู่ที่76นี่เลย ที่เรานั่ง เอกสาร เดี๋ยวขอดู อื่นๆหน่อย ว่ามีอะไรอีก อันนี้เป็นแบบที่เก็บ นี่คือน้ำแล้วก็ ขนมนะครับที่ให้วันนี้ <laughs> ขนมก็น่ากินอยู่นะ แล้วก็น้ำอยู่ที่350มิลลิลิตร แล้วก็ใส่ บล็อก <laughs> เอาใส่ไม่ได้เอาใส่ได้ละใส่ได้ละแล้วก็นี่ขนมเดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้มาดูด้านนี้ นี่เราหาตั้งนานนะที่ชาร์จแบตทุกคน <laughs> ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้เนี่ย มี1รูที่ชาร์จแบตอยู่ด้านข้างนะครับ รูเล็กๆตรงนี้เห็นนะนี่ ที่ชาร์จแบต แล้วก็นึกว่าจะไม่มีที่ชาร์จนะ เดี๋ยวเราให้ เนี่ยเก้าอี้เขาสวยมากเลยอ่ะชอบเก้าอี้นะเก้าอี้แบบมันจะเป็นแบบว่าเนี่ยเขียนว่า Nex Express ตรงนี้นะ มันเป็นเก้าอี้แบบ เหมือนเก้าอี้เล่นเกมอ่ะเก้าอี้ gaming อ่ะ เก้าอี้คอมอ่ะเห็นนะสวยดี เดี๋ยวเรา ลองดูอันนี้มีเข็มขัดด้วย โอ้เข็มขัดอันนี้ดีนะเพราะว่าอย่างเข็มขัดของที่อื่นน่ะมันจะเป็นแบบมันจะเป็นสายอย่างนี้อยู่เลยใช่ไหมแล้วก็ห้อยตรงเตงแต่อันเนี้ยพอเราดึงออกมาปุ๊บมันดึงเก็บ ดีนะเนี่ยเห็นนะ ดึงออกมายาวๆอย่างนี้ เก็บอย่างนี้ เป๊ะอยู่ ถอดออกฮะมันก็เลื่อนเก็บได้เหมือนเดิม การนั่งก็สบายอยู่นะ มันนั่งแบบ พอดีตัวเลยอะ อันนี้เป็นด้านหลังของรถนะฮะทุกคนโล่งสบายมากเลย พื้นที่กว้างมาก นี่ตัวนี้เป็นจุดหลังรถนะครับเนี่ยอันนี้คือจะเป็นที่นั่งเขาจะมีประมาณ28ที่นั่งเองนะทุกคน เนี่ยโอ้โหเนี่ยเบาะเนี้ยเอนได้เยอะมากเลยตรงนี้ข้างหลังเนี่ยแบบเป็นพื้นที่โล่ง <laughs> พื้นที่เหลือเยอะมากเลยเพราะว่าเขามีแค่28ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เก็บของเดี๋ยวเราพาไปเดินดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ห้องน้ำอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ สามารถที่มาเข้าห้องน้ำทำธุระ ต่างๆได้นะครับ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา 10 โมงเช้าแล้วนะเดี๋ยวเขาก็จะเดินทางจากกรุงเทพอันนี้จะอยู่ใกล้ๆกับ ของเชิดชัยโคราชนะครับ เชิดชัยโคราช มันจะมีเป็น นครชัยเอ้ยนครชัย 21แล้วก็เชิดชัย แล้วก็ Nex Express ด้านนู้นก็จะเป็น แอร์โคราชพัฒนานะครับ มีอยู่ประมาณ 4 บริษัทที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะ ของ Nex อยู่หลังสุด แต่ว่าถ้าเป็นอันแรกนะ Nex อันแรกอันนี้จะเป็นกรุงเทพสุรินทร์นะ อยู่ประมาณช่องที่ 66 68 ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมง15 นาทีนะครับเราก็มาถึงที่หน้าเดอะมอลล์นครราชสีมาแล้วโดย Nex Express นะครับใช้ระยะเวลาในการเดินทางแค่ 3 ชั่วโมง 15 นาทีนะทุกคนไปแล้ว กรุงเทพนครราชสีมา Nex Express นะครับจริงๆอ่ะไปที่บขสใหม่ได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงที่นี่แล้วก็เราจะไปเดินเล่น โอ้ชอบมากเลยอ่ะคือเป็นครั้งแรกที่ขึ้นของ Nex Express นะครับ เดินทางแค่3 ชั่วโมงเองอ่ะ3 ชั่วโมง 15เพราะว่าถ้าเป็นของที่อื่นอ่ะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ4 ชั่วโมงนะครับคือถ้าเป็นของที่อื่นเนี่ยแล้วก็ plan ไว้แล้วว่าจะถึงประมาณบ่าย 2นี่คือมาถึงประมาณ บ่ายโมง 15 นาที เร็วกว่าปกติ เร็วกว่า บริษัทอื่นๆประมาณ1 ชั่วโมงนะครับอันนี้อยู่ที่หน้าเดอะมอลล์นครราชสีมานะนี่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศของการ รีวิวการนั่งรถบขส.นั่งรถ ทัวร์จากกรุงเทพมหานครมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย